สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของปาล์มนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยปาล์มมาพร้อมกับคลิป favorite กันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะเป็น favorite เกี่ยวกับน้ำหอมค่ะ แต่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ body care นะคะ หรือว่าเป็นครีมบำรุงที่เกี่ยวกับผิวกาย ไม่ว่าจะเป็นครีมก็ตามครีมอาบน้ำนะคะ เซรั่มหรือว่า body oil อะไรต่างๆเนี่ยปาล์มจะรวบรวม ตัวที่ปาล์มชอบมาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะสำหรับปีนี้ทั้งหมด มาพูดถึงสภาพผิวของปาล์มนะคะ คือปาล์มเป็นคนที่ผิวตัวไม่ได้แพ้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้ผื่นขึ้นง่าย ไม่ได้แบบอักเสบแดงอะไรอย่างเงี้ยง่ายนะคะ แต่ปาล์มมารู้สึกว่าผิวปาล์มอะนะคะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยคือเวลาแบบโดนอะไรแบบกดหรือว่าจับหรือว่าอะไรที่มันแบบแรงๆอะแดงง่ายแล้วก็ช้ำง่ายนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยปาล์มก็จะเป็นคนที่ผิวแอบแห้งเวลาที่แบบ ไม่ได้ทาครีมนะคะ คือแต่ก่อนไม่ค่อยเป็น แต่พอแบบอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยคือผิวมันก็เหมือนแห้งง่ายขึ้น ถ้าไม่ได้ทาครีม ถ้าไม่ได้บำรุงตอนกลางคืน ดังนั้นนะคะ body care ที่ปาล์มต้องแบบ concern เลยนะคะ เรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความชุ่มชื่นค่ะ ผิวจะต้องชุ่มชื่นนะ ใช้แล้วเนี่ยผิวต้องไม่แห้งไม่คัน แล้วก็ไม่ดูเป็นแบบผิวแตกๆแห้งๆค่ะ ข้อที่2นะคะ ชุ่มชื่นอย่างเดียวไม่พอ ปาล์มจะต้อง concern ในเรื่องของ texture ด้วยนะคะ คือต่อให้หนาหรือบางเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องซึมเข้าผิวง่ายๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เหนอะจนเกินไปซะจนแบบเราใช้ชีวิตในอากาศประเทศไทยเนี่ยได้ยาก ก็จะเป็น2เรื่องนี้หลักๆนะคะ มาค่ะหมวดแรกนะคะ บ้านจะขอแบ่งเป็นหมวดหมวดเลยนะคะ อันแรกขอพูดถึงครีมอาบน้ำหรือว่าเป็นแบบโฟมอาบน้ำอะไรก็ตามนะคะ ตัวแรกที่ชอบแล้วแบบใช้มาจนไม่รู้กี่ขวดจนขวดเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้นขวดใหม่ก็คือตัวนี้เลยทุกคน Eucerin นะคะ เป็น Body Oil ตัวนี้ คือมันแบบดีมากเลยทุกคน คือตอนแรกถ้าใช้นะ คือเราจะปิดใจกับมันมากๆในเรื่องของกลิ่น คือปกติเป็นคนแบบชอบครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นที่แบบดีนิดนึงอะ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบไร้กลิ่นเลยนะคะ เป็นกลิ่นแบบแปลกๆ แต่ไม่ได้แบบทนไม่ไหวนะ แต่มันไม่ได้หอมอะทุกคน แต่พอใช้ไปนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าผิวอะหลังอาบน้ำนะคะ คือมันไม่แห้งเลย คือมันจะมีความแบบ แอบทิ้งออยเล็กๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกผิวลื่นอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันจะทิ้งความแบบชุ่มชื่นเล็กๆไว้บนผิวเวลาเราซับตัวด้วยผ้าขนหนูนะคะ ผิวเราเนี่ยมันจะยังมีความแบบชุ่มชื่นอยู่ แล้วก็พอบำรุงต่อผิวมันจะแบบล็อกความชุ่มชื่นได้ดีมากๆนะคะ ตัวเนี้ยราคามันแบบชอบลดบ่อยค่ะ ก็อยู่ที่ 500-600 ประมาณนั้นนะ ถ้าปาจำไม่ผิด ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบปาล์มชอบ แล้วก็ใช้มาบ่อยมากๆเลยข้อเสียของมันคือถ้าใครชอบ ครีมอาบน้ำที่ฟองเยอะๆ หรือว่าแบบโฟมอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะ ตัวนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอาบน้ำสะอาดหรือยังนะ เพราะว่ามันไม่มีฟองเลยค่ะทุกคน หรือว่าต่อให้กดปั๊มเยอะๆนะ ฟองมันก็จะออกมานิดเดียว แต่จริงๆอ่ะคือเราอาบน้ำสะอาดแล้วนะคะ ก็ใช้ใยขัดผิวขัดอะไรไปมันก็สะอาดแล้ว แต่แค่ฟองมันไม่มีเท่านั้นเอง ถ้าใครแบบรู้สึกว่า Eucerin คือไม่ไหว คือแบบกลิ่นไม่ได้นะ เอาจริงๆวงเล็บนะ ไม่แย่ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าใครแบบอยากเพิ่มความสุนทรีให้ตัวเองนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ จาก L'Occitane เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นแบบคนพูดถึงบ่อย แล้วก็รีวิวบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบมีรอยแตกลายนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่กำลังจะตั้งครรภ์แล้วแบบใช้ตัว oil อะไรอย่างเงี้ยทาผิวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นนั้นนะคะที่ดังๆนะคะ แล้วก็เขามี shower oil ตัวนี้ด้วย เรียกได้ว่า texture อะไรทุกอย่างเนี่ยคล้ายกับ Eucerin เลยนะคะ แต่ปามองว่าตัวนี้มีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ทิ้งความเป็น oil มากกว่าตัว Eucerin แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยบอกได้เลยว่าหอมมากจริงๆ กลิ่นแบบคล้ายๆกับ oil แอลมอนด์นะคะ เป็นกลิ่นขนมขนมที่มีความผ่อนคลายหอมมากค่ะแต่สำหรับ2ตัวที่ผ่านไปนะคะปามเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชอบครีมอาบน้ำที่ไม่มีฟองขนาดนั้น แต่ยังอยากได้ผิวที่ดูชุ่มชื่นอยู่นะคะ ปามขอพูดถึงตัวนี้เลย อันนี้ก็ขึ้นขวดใหม่เหมือนกันหยิบขวดใหม่มาให้ดูเลยนะคะ กับตัว Neutrogena นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่มาก Neutrogena rainbath นะคะ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่ามาเป็น twin กับตัวนี้เลย แต่กลิ่นไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่หมายความว่าแบบกลิ่นไม่ได้หอมขนาดนั้นนะทุกคน คือกลิ่นมันจะ <laughs> กลิ่นอ่ะขอพูดเลยแล้วกันนะ กลิ่นมันคล้ายๆกับครีมอาบน้ำน้องหมาที่บ้านปาบนิดนิดนึงก็เหมือนอยืนนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ พออาบแป๊บเดียวอะกลิ่นมันก็จะหายไปนะคะ แต่ข้อดีของตัวนี้นะคะ คือมันมีความแบบฟองเยอะค่ะทุกคน แล้วก็ความชุ่มชื่นเนี่ย เรียกได้ว่าดีเลยนะคะ สามารถทิ้งความชุ่มชื่นอยู่บนผิวได้ดี แล้วก็ตัวนี้นะหลายๆคนใช้เนี่ย คือปามตามบล็อกเกอร์ต่างชาติอยู่นะคะ บางคนที่ผิวเขาออกแนวแบบอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าช่วยปลอบประโลมผิวของเขาได้ดีเลยนะ พวกแบบสิวอักเสบอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าผื่นแพ้เนี่ย พอเขาใช้ตัวนี้บ่อยๆอะ ผิวเขามันก็ดูใสขึ้น แล้วก็พวกผื่นพวกอะไรเงี้ยมันลดลงปาล์มอาจจะพูดถึงกลิ่นได้แย่ไปนิดนึงนะคะ ขอใหม่ กลิ่นเนี่ยมันจะเป็น feel แบบสมุนไพรละกันค่ะ ผ่อนคลายไปอีกแบบนะ ปาล์มไม่ติดอะไรกับกลิ่นของทุกตัวที่ผ่านมาเลยนะ ปาล์มชอบทุกตัวเลยค่ะ หมดไปแล้วนะคะ กับเซตครีมอาบน้ำที่ปาล์มอยากแนะนำก็พามาให้รู้จักกัน 3 ตัวนะคะ ต่อไปเนี่ยปาล์มจะมาพูดถึงในเรื่องของเซรั่มผิวกันบ้างค่ะ เซรั่มผิวนะคะ ปาล์มมีอยู่แค่ตัวเดียวแล้วก็เป็นลูกรักลูกชังที่สุดของปาล์มเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Clarins นะคะ ตัวนี้คือสำหรับตัวนี้คือทำไมถึงเป็นลูกรักแล้วก็ลูกชังนะคะ เพราะว่าชังในราคาของมันนะทุกคนคือแบบ 200 ml นะราคาแบบ ในช็อปก็คือแบบปวดหัวมากราคานี้นะคะ แต่ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าเขาช่วยในเรื่องของการ exfoliate ผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบค่อยๆเปล่งปลั่งนะคะ ค่อยๆผ่องแล้วก็กระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติมากๆ คือตัวเนี้ยทุกคนคือปาล์มอาจจะชอบใช้ในช่วงที่แบบ อีกไม่กี่วันเนี้ยจะไปเที่ยวหรืออีกแบบ ช่วงเนี้ยอยากจะทำให้ผิวเรามันแบบสวยๆเลย ก็จะหยิบตัวเนี้ยนะคะมาทา คือว่าจะไม่ทาเช้าเย็นนะ จะชอบเน้นทาตอนกลางคืนนะคะ คือพอตอนกลางคืนใช่ไหมคะ อาบน้ำขัดตัวอะไรเสร็จเนี่ย เราบีบตัวนี้ออกมานะคะ ก็คือเนื้อมันจะเป็นเซรั่มแบบนี้ คือเนื้อมันบางเบาซะจนแบบเฮ้ยมันจะเพิ่มความชุ่มชื่นอะไรให้ผิวเราได้นะ พอเราทาอย่างนี้ใช่ไหมคะ กลิ่นนะ มันหอมมาก มันคล้ายๆกับแป้งนิดๆนะคะ แล้วก็มีความแบบ หอมคือแบบได้กลิ่นเนี่ยปามว่าทุกคนต้องบอกว่าหอม ไม่มีใครแบบไม่ชอบกลิ่นแนวนี้นะปามรู้สึกว่ามันหอมมากจริง แล้วพอทาใช่ไหมคะ ก็คือเราใช้วิธีการแบบ ลูดขึ้นจากข้อมือนะคะ เข้าหาตัว เราก็อาจจะเน้นตรงข้อศอกหน่อยนะทุกคนว่าแบบช่วงนี้ข้อศอกเราดำแล้วก็นวดนวดเขานะคะ คือตัวนี้ช่วยได้ดีมากในเรื่องของแบบ การที่ทำให้ผิวเรามันดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็เรื่องความชุ่มชื่นเนี่ยเห็นเนื้อเขาแบบบางๆแบบเซรั่มแบบนี้นะ แต่เขาทิ้งความชุ่มชื่นได้ดีมาก บางทีปามแค่ทาตัวนี้ตัวเดียว บางทีทาตอนเช้า แล้วก็ออกไปข้างนอกเลย work มากนะคะ คือทาแป๊บเดียวแห้ง แล้วก็ไม่ติดเสื้อผ้าไม่อะไรเลย รู้สึกว่าผิวเรามันแบบ silky มากๆ เป็น feel แบบซาตินซาตินนะคะ ทาแล้ว รู้สึกดีมากทุกคน มาที่ตัวต่อไปกันค่ะ ตัวนี้ปามถือได้ว่าเป็น my number one my everyday use เลยนะคะสำหรับโลชั่นทาผิวของปามกับตัวนี้เลยค่ะทุกคน ขวดใหญ่คุ้มค่าแล้วก็ดีมากทุกคน คือถ้านับว่าตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของเซรั่มการบำรุงผิวให้ผิวเราเนี่ยดูแบบกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มผิวในเวอร์ชันของการเพิ่มในเรื่อง moisturizer จริงๆเขาไม่ได้เคลมตัวเองว่าเป็น เซรั่มหรืออะไรนะคะ คือเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโลชั่น เป็นแบบนี้ค่ะ Daily Moisturizer Lotion แต่บอกได้เลยว่ามัน daily use จริงๆนะคะ ใช้ได้เช้าเย็นแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบปกติปาล์มไม่ชอบใช้โลชั่นเลย เพราะรู้สึกว่าใช้เวลาทานานมาก แล้วก็แบบ คือขี้เกียจทาแล้วมันก็หนืด ทุกคนนึกออกปะพอเวลาทาเราก็ต้องแบบคอยเกลี่ยไม่ให้คราบขาวมันเหลือ แต่อันเนี้ยคือแบบไม่ทิ้งคราบขาวแล้วก็ทาปุ๊บซึมปั๊บ คือปาล์มบอกได้เลยนะว่าตัวเนี้ยต้องชอบนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยชอบแน่ๆ คือปาล์มแบบอยากให้ไปซื้อตามกันเลยอะตัวเนี้ย เป็นตัวที่ปาล์มแบบเอาไว้ในห้องน้ำอะถูน้ำเสร็จใช่ไหม เอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยเช็ดตัวแห้งบีบอันนี้นะคะปับปับปับแบบไม่ต้องตั้งใจนะ ทาทาแป๊บเดียว ทั้งตัวเสร็จไวมากๆ แล้วก็ออกจากห้องน้ำไว เป็นคนไม่ชอบอยู่ห้องน้ำนานนะคะ ออกไวแล้วก็แบบผิวเนี่ยชุ่มชื่นไปตลอดทั้งวัน คือแบบดีใจมากนะคะ ที่ปีนี้เจอตัวนี้แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น my favorite สำหรับปีนี้เลย แล้วข้อดีของมันนะคะ นอกจากความชุ่มชื่น นอกจากให้ผิวที่ดูสุขภาพดีแล้วนะ คือมันไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ คือกลิ่นมันแบบไม่มีเลยอะเหมาะกับคนที่ชอบฉีดน้ำหอมแบบปามากๆอะไม่รู้ปีหน้าจะเจอตัวใหม่ที่ชอบอีกหรือเปล่านะ แต่ตัวนี้ชอบมากสำหรับปีนี้ แล้วก็คลิปนี้เนี่ย recommend ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าอยากจะไปซื้อตามกันได้เลย Capture เราพูดถึงเรื่องความแบบบางเบาชุ่มชื่นกันไปเยอะแล้วนะ เราจะมาขยับกันที่สาวๆผิวแห้งมากๆกันบ้างนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่แบบโอ้โหอากาศโคตรแย่เลยผิวแบบแย่มาก ขอแนะนำเป็น 3 ตัวนี้เลยนะคะ มาที่เริ่มที่ความบางเบากว่าตัวอื่นๆก่อนนะ กับตัวนี้เลยค่ะ L'Occitane เหมือนกันค่ะ เป็นลายเดียวกับตัว Shower Oil เลยนะ เดี๋ยวจะมี Body Oil อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นโลชั่นค่ะ กลิ่นเนี่ยเป็นโทนเดียวกันทั้งลายกับ L'Occitane อัลมอนด์เมื่อกี้นี้เลยนะ คือกลิ่นมันจะมีความหวานอัลมอนด์นะคะ ผู้ดีผู้ดี ข้อดีของมันนะคือช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น แล้วก็ผิวเราเนี่ยมันจะได้ความเนียนนุ่มค่ะทุกคน เนียนนุ่มเหมือนเนื้อเขาเลยนะ ถ้าสังเกตเนี่ย เนื้อเขาจะคล้ายๆกับแบบวิปปิ้งครีมหรือว่าซูเฟลอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันจะ แน่นๆแต่เบาๆอ่ะแน่นๆแต่เบาๆยังไง นี่มันจะอย่างนี้คือ เนื้อมันเหมือนจะแน่นนะ แต่พอแตะออกมา คือมันบางเบามากค่ะ แล้วไอ้ความบางเบาของมันนะ คือมันทำให้เกลี่ยลงบนผิวอะ ได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็กลืนไปกับผิวเลย ที่สำคัญคือกลิ่นหอม แล้วก็เวลาทาไปบนผิวเนี่ย เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยผิวเราวันนั้นมันแบบมัน smooth มันเนียนนุ่ม มันเรียบลื่นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ชอบค่ะ เข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Clarins ค่ะ Clarins เขามี body cream หลายตัวนะคะ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าขยับมากับแบบความเป็นครีมแล้วนะ คือเนื้อเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นนะคะ นี่ก็จะหมดแล้วกำลังจะขึ้นกระปุกใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่ามีเอาไว้อันเนี้ยอุ่นใจดีอ่ะมันชุ่มชื่นมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ toning ผิวเราด้วย คือถ้าจะบอกว่า ทาครีมแล้วน้ำหนักลดหรือว่าแบบผิวตัวเล็กอะไรเงี้ย คือบอกได้เลยว่าปามไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะทุกคนคืออันนั้นอะแปลว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องการกินของเรานะคะ แล้วก็การ lifting การออกกำลังกายต่างๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยเรียกได้ว่ามันเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ผิวเราอะจากที่มันเริ่มจะหอยนิดนึงแล้ว หรือว่าช่วงนั้นผิวเรามันเหนื่อยมันเริ่มจะย้อยแล้ว คือเราก็ลิฟต์มันขึ้นมา ยกมันขึ้นมานะคะ ผิวเราอะ ก็นิยามสั้นๆสำหรับตัวนี้เลยก็คือช่วยให้ผิวเรามันแน่นกระชับขึ้นนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเวลาใช้อันเนี้ยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยผิวมันจะแบบแน่นๆอะทุกคนแขนแล้วมันจะมีความเนื้อแบบแน่นๆแบบเต่งๆนะคะ คือตัวเนี้ย ดีแบบเป็น feeling นั้นค่ะ แล้วก็มาถึงครีมตัวสุดท้ายนะคะ ที่มันมี แล้วก็รู้สึกว่าเข้มข้นที่สุดของปาล์มแล้ว แล้วก็ชอบนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Eucerin ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆได้อ่านนะจะรู้เลยว่ามันเหมาะกับคนที่ผิวแห้งสุดๆนะคะ คือเขาเขียนได้ไว้เลยว่าเป็น for very dry skin นะคะ แล้วก็เป็นสูตรเนื้อ balm ค่ะทุกคน balm เนี่ยมันเป็น feel คล้ายๆกับครีมบวกกับ oil แล้วนะคะ คือมันเข้มข้นแบบนั้น แต่เขาก็ยังแอบเขียนมานะว่าแบบ light texture นะคะ คือทาง่ายๆนะ ไม่ได้แบบเข้มข้นขนาดนั้นนะ แล้วก็เขาเคลมมาว่าแบบมีความเป็น shea butter นะคะ แล้วก็ basic care for irritable skin แล้วก็หรือว่าแบบ เป็นตัวช่วยแบบพื้นฐานนะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งมากๆ แล้วก็เป็นผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ คือตัวนี้ดียังไง คือตัวนี้ปาบอกได้เลยว่า ทาทั้งตัวบอกได้เลยว่าตายไปเลยนะคะ คือมันแห้งมากเอ้ยคือมันเข้มข้นมากจนเกินไปที่จะทาทั้งตัว คือเนื้อมันอะ แน่นแบบแน่นอะทุกคน เนี่ย แล้วแบบ เนี่ยมันเข้มข้นมันหนาอย่างนี้เลยนะคะ คือแปะไปแล้วเป็นครีมครีมครีมแบบนี้ วิธีใช้ของปาล์มนี้นะคะปาล์มจะทาในช่วงที่แบบวันนั้นเนี่ยโห คือไม่ไหวละ ผิวตรงนั้นคือไม่ไหวละ อย่างเช่นพวกแบบ แขนหัวเข่าตรงนี้นะคะ บางทีแบบแห้งมาก อันนี้ไม่ใช่หัวเข่าสิ อันนี้คือข้อศอกนะคะ หัวเข่าแห้งมาก เท้าแห้งมากก็โบกอันนี้เข้าไปเลยทุกคน หรือบางที มือเวลาเราชอบทำเล็บนะคะ จะสังเกตว่าเราจะชอบมีความแห้งตรงช่วงโคนนะคะ หรือว่าตรงช่วงจมูกเล็บเนี่ย ก็จะทาเนี่ยแล้วก็โบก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 ก่อนนอนนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วยได้ดี แล้วก็ มีความเข้มข้นสูงมากๆเหมาะกับการเลือกทาเป็นแบบ ส่วนๆไปหมดไปแล้วกับโลชั่นครีมต่างๆนะคะ มาถึง part ที่ปามชอบมากก็คือ Body Oil ค่ะ ปามเคยทำคลิป Body Oil นะคะ เดี๋ยวปามจะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description box นะ ดูคลิปนี้จบอย่าลืมไปดูกันต่อนะคะ คือ Body Oil เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง สกินแคร์ที่ปามรู้สึกว่าทาง่าย ชุ่มชื่น ซึมไว แล้วก็ไม่ต้องคอยมานั่งเกลี่ยเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันให้ผิวที่ดูฉ่ำ glow ดี เป็นผิวที่ปาล์มชอบนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย อันนี้เป็น Body Oil ที่เพิ่งเข้าไทยมาได้หมาดๆเลยนะคะ กับตัวนี้เลย แต่อันนี้ปาล์มซื้อก่อนเข้าไทยมาได้สักพักนะคะ ถามถึงเรื่องความชุ่มชื่นเนี่ยปาล์มขอบอกว่าตัวเนี้ย มันแอบมีความแบบทิ้งความมันอยู่บนผิวนะคะทุกคน เดี๋ยวปาล์มจะทาให้เพื่อนๆดู หัวมันจะเป็นสเปรย์แบบนี้ค่ะ คือฉีดฟิตฟิตฟิตพอเวลาทา คือเราจะเห็นว่ามันมีความแบบทิ้งความ glow ความฉ่ำอยู่บนแขนอยู่บนผิวเรานะคะ คือมันไม่ได้ซึมซึบเข้าไปในผิวขนาดนั้น แต่ข้อดีของตัวนี้เลยนะคะ คือมันสามารถทาได้หลายส่วนของร่างกาย เอาจริงๆเขาบอกว่าอันเนี้ยทาหน้าได้ด้วยนะ แต่ปายังไม่กล้าทา แต่ราคาก็ปาว่าแอบแรงอยู่กับในเรื่องของผลลัพธ์ที่ได้ก็แบบ เฉยๆ แต่ก็เป็น feeling emotional ที่ได้จากกลิ่น แล้วก็ texture มันแบบเวลาทาง่ายๆ อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น Body Oil ตัวต่อไปนะคะ เรามากับ L'Occitane ทั้งลายแล้วพลาดไม่ได้กับตัวนี้เลย เรียกได้ว่าซื้อมาแบบเป็น ลายเดียวกันเลยทุกคน นี่ 3 อันนะคะ คือตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ คือ 1 ผิวชุ่มชื่นมาก ผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันฉ่ำ glow ใสแล้วก็สวยมากๆนะคะ L'Occitane สำหรับลายนี้ปอมว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวได้แบบชัดเจน แล้วก็เห็นชัดมากๆค่ะ ตัวนี้ก็ดีมาก ถ้าใครสาย Body Oil ปอมว่าต้องเคยลองแล้วละ แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองไปลองกันนะคะ แนะนำเลย ตัวหนึ่งนะคะที่ปาล์มจะแนะนำนะคะ เราเป็นแฟนคลับของเขามาตั้งแต่เซรั่มครีมแล้วพลาดไม่ได้กับตัว Body Oil กับตัวนี้เลยค่ะ Clarins นะคะ เป็น Body Oil สูตรนี้เลย อันนี้ก็ใช้มาไม่รู้กี่ขวดแล้วทุกคน คือที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้มาไม่ต่ำกว่า1ขวดนะคะ คือใช้บ่อยมาก แล้วแบบ มีไว้แบบแล้วมันอุ่นใจอะคืออย่างอันเนี้ย กลิ่นแบบโอ้ยสมุนไพรมาก สมุนไพรแบบหอมมากนะคะ คือตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเดรนน้ำในผิวนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความแบบผิวแน่นคล้ายๆกับตัวแบบครีมตัวนี้เลยนะ แต่อันนี้จะช่วยในเรื่องเดรนน้ำในผิวผัดผิวให้ดูผ่องใสนะคะ คือตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้เมื่อไหร่นะ ผิวช่วงนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแน่นกระชับนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยดูแบบ ใสสุขภาพดีมากๆ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีแบบเทคนิคในการใช้นิดนึง คือแบบเขาก็จะบอกนะว่าตัวนี้ห้ามใช้ตรงช่วงหน้าอกนะ ตัวนี้ก็สามารถไปถามตรงเคาน์เตอร์หรือ BA ให้เขาแนะนำได้นะคะ ว่าวิธีใช้ oil เนี่ยใช้ยังไงนะทุกคน คือปาบอกว่าถ้าใช้ให้ถูกวิธีเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนแบบทำให้ผลลัพธ์ของแบบสรรพคุณแบบ ingredient ต่างๆเนี่ยมัน active มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมันสวยไวขึ้น แล้วก็ดูแบบ คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปกับตัว Clarins อันนี้นะคะ ปาล์มว่า oil 3ตัวที่ผ่านไปก็ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื่นได้อย่างมากแล้วนะคะ แต่ทุกตัวไม่ว่าจะเป็น oil หรือว่าครีม อะไรก็ตามแต่ที่พูดมาเนี่ย บอกได้เลยว่าสู้พี่คนนี้ไม่ได้นะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Bio Oil ที่เป็นสูตรเจลตัวนี้ค่ะ เอาง่ายๆนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวค่ะ ที่ปาล์มพกไปตอนที่ปาล์มไปทะเล ปาล์มพกตัวเนี้ยตัวเดียวไปทะเลเลยนะคะ คือเวลาไปทะเลเราแบบไม่อยากพกอะไรไปเยอะนะ คือสิ่งที่พกอ่ะจะต้องแบบทาปุ๊บ กู้ผิวกลับมาปั๊บนะคะไม่ว่าจะเป็นออกไปตากแดดทะเลไปชายหาดไปเล่นน้ำทะเลไปเล่นกีฬาทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคือจะต้องเป็นตัวที่แบบเด็ดจริงแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบไม่เจ๊งอะทุกคนคือพูดตรงๆเลยอย่างตัวนี้นะคะคือเนื้อมันนะบอกได้เลยว่าเละเทะมากคือแบบช่วยเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเถอะ <laughs> มันหกแล้วอะไม่รู้จะเทเพื่อนๆดูยังไงแต่คือมันดีมากมันดีตรงที่มันชุ่มชื่นมากเลยทุกคนเนี่ยเนื้อมันจะเป็น oil แบบนี้เลยนะคะอยู่ในรูปแบบเจลแล้วเวลาเราทาไปตรงตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าผิวเราแบบชุ่มชื่นขั้นสุดเลยทุกคนคือปาล์มพกตัวนี้ใช่ป่ะวันนั้นนะปาล์มก็ไปเล่น SUP board นะคะก่อนเล่น SUP เนี่ยปาล์มก็ทากันแดดทาอะไรนะแต่เอาจริงๆคือมันสู้แดดประเทศไทยไม่ไหวจริงๆทุกคนคือผิวมันก็มีความแบบแห้งแบบ แห้ง dry แบบแห้งมากเลยอะเพราะว่ามันโดนแดดแบบทำร้ายนะคะพอกลับมาเนี่ยปาล์มอาบน้ำนะปาล์มรีบเลยทุกคนโบกตัวนี้เข้าไปค่ะคืออาบน้ำเสร็จใช่ไหมซับตัวให้หมาดๆนะไม่ต้องถึงขั้นแห้งนะแล้วก็ใช้ oil ตัวเนี้ย โบกเข้าไปเลยนวดเข้าไปเลยตรงต้นคอที่โดนแดดตรงแขนตรงขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบอกได้เลยว่าผิวนะคะตื่นมาเนี่ย นุ่มแบบ นุ่ม นุ่มดีมากเลยแต่ถ้าถามถึงเรื่องแบบ กลับมาขาวเท่าเดิมไหมบอกได้เลยว่าไม่นะคะคือปังก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีตัวไหนที่แบบทำให้ผิวกลับมาขาวเท่าก่อนเล่นแต่อันนั้นนะปามว่าน่าจะต้องไป concern ในเรื่องของ part กันแดด part การบำรุงผิวก่อนลงไปเล่นมากกว่านะอันนี้คือเป็นแบบ post skincare แล้วกันที่ช่วยกู้ผิวเราไม่ให้แบบมันแย่มากมันแบบแห้งอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยผิวแบบนุ่มจริงๆนะคะตื่นมารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อวานเราไปทำอะไรมานะเราไม่ได้ทำร้ายผิวเรานี่หนาเป็น feel นั้นนะคะก็ตัวเนี้ย กู้ผิวได้ดีมากเป็นตัวเดียวที่พกไปตอนไปทะเลแล้วก็จบทาทุกคืนจบผิวแบบตื่นมานุ่มจบมากๆเลยค่ะกับตัวนี้เลิศก็รวม Body Skincare นะคะมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะคือจุดประสงค์ของการบำรุงผิวของปาล์มเนี่ยปาล์มอยากจะให้ผิวมันดูแบบชุ่มชื่นแล้วก็ถ้านอกเหนือจากความชุ่มชื่นไม่แห้งไม่ขุยนะคะถ้าตัวไหนมันเด็ดแล้วก็มีสรรพคุณที่แบบช่วยในเรื่องการทำให้ผิวเรามันดูสุขภาพดีขึ้นผิวแน่นขึ้น firm ขึ้นหรือว่ามีความผ่องกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ยก็อยากเอามาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะคะคือส่วนตัวปาล์มยังแบบปาล์มก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปฉีดผิวอะไรเงี้ยไม่เคยทำอะไรกับผิวตัวเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการแบบประโคมพวกสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปให้ได้มากที่สุดให้ผิวเรามันแบบดูชุ่มชื่นแล้วก็ผ่องกระจ่างใสนะคะก็สีผิวตัวเองเนี่ยปาโอเคแล้วแค่อยากจะให้สีผิวที่เรามีนะคะมัน ดู glow ดูสวยดูแบบฉ่ำผ่องในแบบของตัวเองเนี่ยปามรู้สึกว่าแค่นั้นมันก็ดูเป็นคนที่มีผิวสุขภาพดีแล้วก็สวยได้แล้วนะทุกคนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะมาพูดถึงอะไรอย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะไปละค่ะ บาย.